สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชม หลังจากที่ เราได้ลง สูตรเด่นบนล่างให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเนาะก็ อันนี้ก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกจะเป็นสูตร เลขวิ่งล่างตัวเดียวสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่ง คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเนาะ สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว สถิติก็ทั้งหมดห้างวด ก็เข้ามาทั้งหมดห้างวดเนาะ ก็ไม่ปักหลักว่าจะอยู่ในหลักสิบหรือหลักหน่วยล่างเนาะ อ่ะแต่ก่อนอื่นท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปดูสูตรคิดคำนวณก็มาดูคำเตือนของ ทางช่องเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ สำหรับ คำเตือนท่านผู้ชม ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดเนาะก็ มาดู ใน สูตรวิ่งล่างตัวเดียวงวด ที่หนึ่งเนาะ ให้ไปที่เลขหกก็เข้าที่หลักสิบ ล่าง เลขหก งวดที่สองให้ไปที่เลขเก้า ก็เข้าที่หลักหน่วย ล่าง เลขเก้า ให้ งวดที่สามคือเลขสามก็เข้าที่หลักหน่วยล่างเลขสาม งวดที่สี่ให้ที่เลขเก้าก็เข้าที่ เลขเก้าหลักหน่วยล่าง งวดที่ห้างวดล่าสุดงวด ประจำวันที่สิบหกมีนาที่ผ่านมาเนาะ ให้เลขแปด ก็เข้าที่เลขแปดหลักหน่วยล่างก็ทั้งหมดห้างวดติดเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ พอ คิดค้นหรือว่าคำนวณได้ก็รีบมานำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันเนาะอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูสูตรคิดคำนวณกัน อ่าสำหรับสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม เราจะใช้หลักหมื่นเนาะหลักหมื่นบวกด้วยหลักหน่วยบนตำแหน่งหลักหมื่นของเราก็จะอยู่ตำแหน่งหลักที่สองตรงนี้ บวกด้วยหลักหน่วยบนก็ตัวสุดท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนาะ อ่าก็บวกกันได้เท่าไหร่ก็จะเอาเฉพาะเลขท้ายเนาะ มาลงเป็นเลขวิ่งล่างนะ งวดนี้สองบวกสี่ก็ได้หก ผลรางวัลของสองตัวล่างออกที่ หกหนึ่ง ซึ่งเลขหกในงวดแรกท่านผู้ชมก็เข้าที่ หลักสิบล่าง ตรงนี้ ต่อมางวดที่สอง ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้า ต่อมาผลรางวัลสองตัวล่างออกที่ศูนย์เก้า เลขเก้า ก็เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่าง ก็เข้ามาเป็นงวดที่สอง ต่อมา ศูนย์ บวกสามก็ได้สาม ผลรางวัลสองตัวล่างในงวดถัดมาออกสี่สาม เลขสามตรงนี้ก็เข้าที่ หลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สาม ต่อมา สี่บวกห้า ก็ได้เก้า ผลรางวัลสองตัวล่างในงวดถัดมาออก เจ็ด เก้า เลขเก้า ก็เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างตรงนี้เข้ามาเป็นงวดที่สี่ ต่อมา ห้า บวกสาม ก็เท่ากับ แปด ผลรางวัลในงวด ล่าสุด ก็ออกที่ เจ็ด แปด เลขแปดของเราก็ เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก หน่วยล่าง ตรงนี้ ต่อมาในงวดล่าสุดท่านผู้ชม ก็จะพามาหาในงวดวันที่หนึ่งเมษายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดว่า จะได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวที่เลขอะไร หลักหมื่นคือเลขเก้า หลักหน่วยบนคือเลขหก เก้าบวกหกก็ได้สิบห้าก็จะเอาเฉพาะเลขห้า มาวางไว้ตรงนี้ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เราจะมาลงไว้ตรงนี้ ประจำงวดที่หก ทำได้เลข ห้าตัวเดียวท่านผู้ชม หนึ่งเมษายน ก็ สถิติทั้งหมดห้างวดท่านผู้ชมมีเข้า งวดแรก คือ เลขหก หลักสิบ งวดเดียวพอหลังจากนั้นก็ เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยหมดเลยสี่งวดติดเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในงวดนี้ถ้าเลขห้ามา อ่าก็ จะไปต่อในตำแหน่งหลักหน่วยหรือไม่เพราะว่าหลักหน่วยเข้ามาทั้งหมดสี่งวดแล้ว หรืออาจจะถ้าเข้าก็อาจจะเข้าในตำแหน่งหลัก สิบเนาะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ความที่เป็นไปได้สูง ก็น่าจะมาในตำแหน่ง หลักหน่วยมากกว่าเนาะสำหรับสูตร เลขวิ่งล่างตัวเดียวในสูตรนี้ โอเคสำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชม เราก็ได้จัดทำสูตร คิดคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นที่เรียบร้อย สำหรับสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมท่านไหนที่ สนใจที่จะไปคิดคำนวณย้อนหลังหรือว่าคำนวณเองก็ได้เนาะเพราะว่า ทางช่องเราไม่ได้หวงสูตรอะไรเพราะว่า เราพยายามที่จะ หาสูตรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันแล้วก็เป็นแนวทางเนาะ สุดท้ายนี้ก็ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมเนาะว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง อขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ